ครั้งที่แล้วเนี่ยมารับถึงปัญหาไม่ถึงเดือนนึงนะคะ ได้มีโอกาสนำปัญหาเหล่านี้เข้าไปที่ประชุมคณะกรรมาธิการการตำรวจ ก็ได้ประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องการรถยนต์สำหรับในโรงเรียน ดูแลน้องๆ แล้วก็ดูแลชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง โดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ใจจินดานะคะ ท่านก็รับนโยบายนี้มา และท่านก็ได้จัดสรรหารถกระบะหนึ่งคันมามอบให้กับโรงเรียนตระเวนชายแดน วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มามอบด้วยตนเอง วันนี้เราได้มาทำอะไรให้กับโรงเรียนด้วย ถือว่าเป็นการที่เราประสานและได้อย่างรวดเร็ว ก็ดีใจกับหน่วย ตชด. สี่หนึ่งด้วย
หน้าที่ของเราก็คือก็จะมาเยี่ยมเยียนและก็มาพบปะพ่อแม่พี่น้องพรรคประชาธิปัตย์ที่นำโดยคุณตันวันนี้เราก็จะลงทุกพื้นที่ที่เราไปลงได้ฟังความเดือดร้อนของพ่อพี่น้องแม้ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเก็บทุกเม็ดนะครับ
นึกไม่ถึงตั้งตัวไม่ทันเลยว่าเออ
ตั้งตัวไม่ทันด้วย
ใช่ ครับ เร็วมากเร็วมากเร็วมากก็ดี
ดีใจไหม
สบายเลย
มากเลยสบายทีนี้
แล้วผู้ใหญ่ขับเป็นไหมเนี่ย
เป็นมี
มีใบขับขี่เลย
มี
แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของคณะกรรมการและก็ผู้แทนทุกคนเนี่ยครับตั้งใจทำหน้าที่ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับคนพวกนี้ เมื่อก่อนก็เท่าพวกเราทุกคนนะวันหนึ่งเนี่ยพอเขาโตขึ้นมาได้มีโอกาสได้ทำงานได้ทำหน้าที่ที่ตัวเองตั้งใจและสุดท้ายวันหนึ่งเขาก็กลับมามาช่วยเหลือคนอื่นมาให้โอกาสกับคนที่ยังไม่มีโอกาสอย่างพวกพี่เนี่ยทำงานเป็นผู้แทนราษฎรเราก็ได้ไปเห็นได้พบปะเราก็นำมาแก้ปัญหาพี่ไม่รู้ว่าวันหน้าเนี่ยพวกเราแต่ละคนเนี่ยมีความฝันมีความตั้งใจอะไรก็แล้วแต่เมื่อมีโอกาสทำงานในสิ่งที่ตั้งใจได้แล้ววันหนึ่งกลับมาตอบแทนโรงเรียนชุมชนที่เราเคยอยู่